ในชุดที่หนึ่งถึงขอนแก่นเป็นฝ่ายส่งลงสนามครับ ทีมพร้อมเริ่มศูนย์ศูนย์ หนึ่งร้อยเก้าเปลี่ยนส่ง หนึ่งศูนย์
ในสนามหนึ่งนะครับจะมีเซตที่สามนะครับ ระหว่างศรีมหาราชากับถึงขอนแก่น
ศูนย์แปดเก้า
เอานะครับเรามาดูใน
เปลี่ยนส่ง
สนามสองนะครับเป็นไฮไลท์รุ่น double นะครับประเภทคู่ ระหว่างถึงขอนแก่นนะครับมีกล้วยแล้วก็มี
หนึ่งเท่า
พัฒนพงษ์ยุพดีครับหรือเจ้าโน้ตนะครับ เจอกับ บอลน้อยแล้วก็เก่งบะขามเลยครับนี่ครับ ในทั้งสองทีมที่เล่นอยู่นี่ก็เป็น
พร้อม หนึ่งร้อยเก้าเปลี่ยนส่ง
เด็กขอนแก่นนะครับทั้งสามคนเลยนะครับมีสามคนฝั่งนั้นก็ขอนแก่นนะครับเรียกว่าขอนแก่นโดยกำเนิดเกิดอยู่ขอนแก่นเลยครับวันนี้ก็มาโชว์ให้พี่น้องชาวขอนแก่นได้ดูกันนะครับ
สอง
เป็นทีมชาติทั้งนั้นแหละครับนี่ครับ
หนึ่ง
เสิร์ฟครับอ่าไม่ข้าม
ทีมแปดเก้าเปลี่ยนส่ง
ต้องสังเกตดีๆนะครับเสื้อก็เป็นสีเดียวกัน ถึงขอนแก่นเสิร์ฟครับลูกนี้
สองเท่า
สองเท่าครับแต้มคงจะเบียดไปเรื่อยๆนะครับ ปั่นไปแล้วยกขึ้นมาเจ้าบอลน้อยขึ้นมาเก่งลูกนี้ว่าไงโอ้โหลูกนี้ครับพักลูกด้วยฝ่าเท้า
หนึ่งร้อยเก้าเปลี่ยนส่ง
คู่นี้บอกได้เลยครับมันแน่นอน ส่วนรุ่นยุวชนนี่ก็สนุกครับเพราะว่าแต้มตอนนี้เพิ่งจะเริ่มในเซตที่สามเซตตัดสิน
สามสอง
น้องออยครับได้เสิร์ฟ น้องออยเยยะสุพรรณเสิร์ฟมามงเช็ดทีหนึ่งตั้งไปถึงขอนแก่นกล้วยขึ้นทันทีโอ้โหครับ
ถึงแปดเก้าเปลี่ยนส่ง
อ่าแกนี่เรียกว่าฝังเลยนะครับอย่างนี้ครับ ห่างเมตรไม่ถึงเมตรด้วย ขึ้นได้สูงมาก สามเท่าแล้วครับ ได้เสิร์ฟครับ
สามเท่า
ธนพงศ์ เจ้าโน้ตครับเสิร์ฟไป ยกขึ้นมา หมานะครับลูกนี้มันยังไงเอาคืน
เสียคุณภาพ
เสียครับโอ้โห
ถึงแปดเก้า
ไม่ถึง
เปลี่ยนส่ง
แม่ ขยับหนีเป็นสี่สามครับ หมายเลขเก้านี่ฉายาแกกล้วยท่วมโลกนะครับนี่เพราะว่าขึ้นได้สูงเหลือเกิน เป็นเสิร์ฟครับเสิร์ฟฝั่งละครั้ง ได้เสิร์ฟ
สามสี่
ปั่นมาครับ ตั้งขึ้นมา ขึ้นไปแล้วครับถึงขอนแก่นขึ้นทันทีโอ้โหครับ
ถึงขอนแก่นได้แต้มเปลี่ยนส่ง
ไม่รู้จะบล็อกยังไงครับมันสูงเหลือเกิน
สำรองครับ
ขึ้นแต่ละทีนี่หายว่าไปกับตา ท่านผู้ชมวันนี้ถือว่าเยอะเลยนะครับขอบคุณนะครับแฟนตะกร้อที่เข้ามาเชียร์มาชมให้กำลังใจกัน
ห้า สาม
เห็นขอนแก่นเสิร์ฟครับ ปั่นไปแล้วแม่ออกไปครับ
น้องออยต้าเปลี่ยนส่ง
เปลี่ยนทรงแล้วครับ
สี่ห้า
ได้เสิร์ฟ มาแล้วครับลูกนี้ยกทีหนึ่งลูกนี้ว่าไงยังแก้ไขได้ขึ้นทันทีโอ้โหออกไปแล้วครับลูกนี้
ออก น้องออยต้าเปลี่ยนส่ง
เท่ากันแล้วครับห้าห้าหนีกันไม่ออกครับ เรียกว่าหนีกันไม่ออก เงินรางวัลที่หนึ่งที่สองต่างกันนะครับ ครึ่งต่อครึ่งเลยครับเกินครึ่งอีก
ห้าเท่า
เจ้าโน้ตครับเสิร์ฟ ป่ายแล้วครับ
น้องออยต้า เปลี่ยนส่ง
ขยับนำบ้างแล้วครับน้องออยเนียยอดสุพรรณ
หกห้า
เจ้าบอลน้อยครับ บอลน้อยปั่นมาแล้วยกทีหนึ่งกล้วยยกอีกทีลูกนี้ว่ายังไงขึ้นทันทีโอ้โหฝังลึกเลยครับ
ถึงขอนแก่นได้แต้มเปลี่ยนส่ง
ขึ้นแต่ละทีนี่แม่ได้จังหวะดีเหลือเกิน ส่วนสนามหนึ่งยุวชนยังสองสี่ สี่มหาราชา
หก
ตั้งมาถึงขอนแก่นต้องแก้ไขไปแล้วครับตรงนี้ครับข้ามไปแล้ว
เท่า
อ่านี่ครับ
น้องออยต้าเปลี่ยนส่ง
ใส่ความเก่าครับ เป็นเจ็ดหกครับ
เจ็ดหก
หมาแล้วครับเก่งยกทีหนึ่งยกไปอีกทีลูกนี้กล้วยจอดเหมือนกันแม่ทำได้เหมือนกันเลยครับ
ถึงขอนแก่นได้แต้มเปลี่ยนส่ง
พักลูกด้วยฝ่าเท้า มันอยู่ที่ เรียกว่าอยู่ที่จังหวะอยู่ที่สถานการณ์นะครับ อยู่ที่การเล่น ไม่จำเป็นว่าต้องฟาดทุกลูก ได้เสิร์ฟครับถึงขอนแก่นเจ็ดเท่า
เจ็ด เท่า
seven and seven ไปแล้ว ยกมาที มาอีกทีหนึ่งลูกนี้ว่าไงขึ้นทันทีเหมือนกันโอ้โห
น้องออยได้
เก่งบักขาม
เปลี่ยนส่ง
แม่ เล่นกันบอกว่าเสมอแดงเหมือนกันครับเจ้าแดงฟังไหนก็แดงคือกันโอ้ยว่าแบบไหนเลยเสมอแดงเลย กางเกงกระดำคือกันมานี่
แปด เจ็ด
เบิ้งรองเท้าเอาบ่ เออยกมา ขึ้นแล้วกันเรื่องนี้นี่
น้องออยแต้มเปลี่ยนส่ง
โอ้โห เสมอแดงมาท่าน อ้าว เก้าเจ็ดครับ นี่ครับได้ดูตะกร้อดีๆนะครับ ไม่ได้ดูง่ายๆนะครับบ้านเราตะกร้อแบบนี้ถ้าไม่มีจังหวะมีการจัดการแข่งขันนี่ครับเพราะเขานี่อยู่ในระดับประเทศแล้วก็ตอนนี้ก็เก็บตัวนะครับเตรียมแข่งถ้วยพระราชทานด้วยครับไม่ได้ออกมาง่ายๆนะครับบางทีนี่ยกมาเก่งบอลน้อย
เจ็ด เก้า
เก่งขึ้นแล้ว
น้องออยแต้มเปลี่ยนส่ง
ลูกนี้ได้แต้มครับ เป็นสิบเจ็ดเริ่มขยับห่างออกไปนิดนึง แต่ก็ยังไม่แน่นะครับ ได้เสิร์ฟ
สิบเจ็ด
มาแล้วครับโอ้โหลูกนี้จะปั่นครับ
ถึงกันได้แต้มเปลี่ยนส่ง
เจ้าเก่งครับไม่ข้ามเป็นแปด มาถึงขอนแก่นเสิร์ฟบ้างเจ้าโน้ต
แปดสิบ
เนี่ยยุวชนนี่ห้าหกครับ ปั่นไปโอ้โหเรียกว่าเสิร์ฟนี่ฟาดเอาเต็มที่เลยครับ
น้องออยแต้ม เปลี่ยนส่ง
ยังก็เสิร์ฟ sepak เลยนะครับนี่ แต้มอยู่ที่สิบเอ็ดแปด
สิบเอ็ดแปด
มา แม่ออกครับ
ถึงกันได้แต้มเปลี่ยนส่ง
ยุวชนตอนนี้ศรีมหาราชานำอยู่เจ็ดห้าเป็นเซตสุดท้ายนะครับ
เก้า สิบเอ็ด
แล้วเราจะรู้สึกจะเหลืออีกรุ่นหนึ่งใช่ไหมครับในรุ่นห้าสิบหรือเปล่า รุ่นห้าสิบอีกนะครับรุ่นคนแก่ยังไม่หมดนะครับอย่าเพิ่งหนีไปไหน
น้องออยแต้มเปลี่ยนส่ง
ต่อจากคู่นี้นะครับคู่สนามหนึ่งนะครับเตรียมตัวไว้เลย
สิบสองเก้า
สิบสองเก้า หมานะครับโอ้โหออกครับ
ถึงกันได้แต้มเปลี่ยนส่ง
สิบสองนะครับ
สิบสิบสอง
ทีมาราชานำนะครับแปดห้าในเซตที่สามต้องเปลี่ยนแดนครับ ยกมาเอาแล้วครับเจ้าบอลน้อยขึ้นเองโอ้โห นี่ครับ
น้อยแต้ม
กินเองชงเองครับ
เปลี่ยนส่ง
บอกให้เจ้าเก่งพักสักครู่หนึ่งขอทำเองบ้าง อ่าต้องขอเวลานอกแล้วครับผู้จัดการทีมบอกมา
หมดครับ ถึงเป็นขอไว้นอกเป็นความไม่ใช่
มาวางแผนกันใหม่ โอ้โหแต้มนี่อยู่ที่สิบสามสิบครับ มันครับตะกร้อปีนี้ ปีหน้าคงมีอีกแน่นอนนะครับอาจจะเพิ่มรุ่น มีรุ่นสี่สิบเรายังไม่มีนะครับอาจจะเพิ่มสี่สิบขึ้นมาห้าสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ แล้วก็สุภาพสตรีรุ่นผู้หญิงก็ยังไม่มีนะครับค่อยๆขยับไปเรื่อยๆอยู่ที่งบประมาณด้วยนะครับ เพราะว่าเราใช้งบประมาณของอบจ.ขอนแก่น โดยท่านดรพงศักดิ์ตั้งวานิชกพงศ์นะครับนายกอบจ.
หมดเวลานะครับ
ขอนแก่นเป็นผู้อนุมัติงบประมาณให้จัดการแข่งขัน
นักกีฬาลงสนาม
นะครับเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ตั้งเป็นรางวัลนี่ ตั้งไว้เท่าไหร่จ่ายตามนั้นครบทุกบาทนะครับ เอาละครับมาดูต่อ
สิบสามสิบ
สามสิบครับเจ้าบอลน้อยเสิร์ฟมากลัวยกขึ้นยกอีกทีหนึ่งลูกนี้ขึ้นทันทีโอ้โห
ถึงขอนแก่นได้แต้ม
ขายาวๆสาวได้สาวเอา
เปลี่ยนส่ง
สิบเอ็ดสิบสามนะครับ ได้เสิร์ฟครับ ถึงขอนแก่น เจอกับน้องออยนะครับเห็นน้องออยบึงกาฬ กับ
สิบ
เฮียยะสุพรรณนะครับ
เอ็ดสิบสาม
ไปแล้วครับโอ้โหเอายังได้อยู่ครับยกมาลูกนี้ว่าไงขึ้นทันทีเอาโอ้ติดบล็อกครับเอาแล้วครับ
ถึงขอนแก่นได้แต้ม
เอาแล้วครับ
เปลี่ยนส่ง
ทุกอย่างเป็นไปได้หมดครับโอ้ย ก็ยังเสมอแดงครับเพราะแดงทั้งสองฝั่ง <laughs> เสมอแดงคือเก่าท่านมันก็แดงแล้วแดงทั้งสองทีม อ่ามา ได้เสิร์ฟครับ
สิบสามสิบสอง
น้องอ้อย ปั่นมาแล้วก็ลูกนี้ว่าไง แม่ลูกนี้ออกครับสิบสามเท่าแล้วครับ
ถึงขอนแก่นได้แต้ม เปลี่ยนส่ง
โอ้โห สนุกเหลือเกิน มาดูครับ ตอนนี้เรียกว่าเท่ากันแล้ว ไม่มีอะไรแตกต่างยกเว้นส่วนสูงกับน้ำหนักครับอาจจะไม่เท่ากัน
สิบสามเท่า
ได้เสิร์ฟครับเจ้าโน้ต สายแล้วครับ โอ้ลูกนี้ออกเหมือนกันเอาแล้วครับ
น้องออยแต้ม เปลี่ยนส่ง
สิบสี่แล้ว มาดูครับจะเกมหรือจะดิว มาดู เกมหรือดิวครับนี่
อีกแต้มเดียวเกม
ตอนนี้กำลังบอกลายอยู่ครับนี่ครับ
สิบสี่สิบสาม
ไม่ใช้แท็กติกบังหน้าเนต เจ้าบอลน้อยปั่นมายกทีนึงโอ้โห
น้องออยได้แต้มสิบห้าสิบสามเกมนักกีฬาเส้นหลังเกมแมตช์
ลูกนี้ครับ ไม่อยู่ เซตแรกนะครับทีมน้องออย บึงกาฬ และเฮียยะสุพรรณก็ขึ้นนำในเซตแรกนะครับเอาชนะไปสิบ ห้าต่อสิบสามครับ
กีฬาเส้นหลังครับ เซตที่หนึ่งน้องออยบึงกาฬชนะด้วยคะแนนสิบห้าสิบสามนักกีฬาพักครับ
โอ้โห สุดยอดครับสุดยอดเอาละครับเดี๋ยวมาดูในเซตที่สองพักสองนาที โอ้โหครับ สนุกครับนี่แหละครับ เรียกว่าทันเกมกันแหละครับ เราตัดภาพมาที่สนามหนึ่ง มาแล้วครับนี่ถึงขอนแก่นเสิร์ฟศรีมหาราชายกขึ้นไปแล้วขึ้นทันทีถึงขอนแก่นบล็อกไว้ได้เอาขึ้นขึ้นมาขึ้นมาโอ้ยเสียดายดิ แม่อุตส่าห์คืนมาแล้วนะครับ นี่ ศรีมหาราชานี่โอ้เสือไม่เลยเดี๋ยวมันเปลี่ยนเลยเด้อ นายเสิร์ฟครับ สิบเอ็ดเจ็ดนะ
หมดเวลาพักครับนักกีฬาเส้นหลัง เซตที่สอง น้องออยเป็นฝ่ายเสิร์ฟลงสนามครับ
ปั่นไปยกขึ้นมาถึงขอนแก่นยกอีกทีหนึ่งลูกนี้ว่าไงมา ลูกนี้ถึงขอนแก่นได้แต้มนะครับ
สองทีมพร้อม
ลงฝั่งของศรีมหาราชาแต้มไล่มาเป็นแปดสิบเอ็ด
เริ่ม เสิร์ฟเสิร์ฟ
เอาละครับเรามาดูเซตที่สองของสนาม สองนะครับเริ่มแล้วนะครับนี่ครับลูกนี้โอ้โหลงครับ
ถึงจะได้แต้มเปลี่ยนส่ง
อัดภาพมาสนามครับเพราะว่าใกล้จะเกมแล้ว แต้มไปเป็นสองแปด
สำรองครับ
แม่สู้กันเรียกว่าสนุกครับ
พร้อมครับ หนึ่งศูนย์
ออกครับ
น้องออยแต้มเปลี่ยนส่ง
แม่ไม่แน่นะครับนี่ก็ไล่แต้มมาครับเก้าสิบสองเนี่ย
หนึ่งเท่า
ถึงขอนแก่นกับศรีมหาราชาเนี่ยขึ้นฟาดเหมือนผู้ใหญ่เลยนะครับ
ถึงจะได้แต้มเปลี่ยนส่ง สองหนึ่ง น้องออยเก้าเปลี่ยนส่ง
เป็นสองเท่าครับ สนามหนึ่งสิบ สามเก้าครับ
สองเท่า
โอ้โห
ขอนแก่นได้แต้ม
ครับ กล้วยนี่เรียกว่าถ้ายกให้แกได้จังหวะนี้ไม่เหลือเลยครับถ้าฟาดแต่ละทีหนักเหลือเกิน
เปลี่ยนส่ง
เป็นสามแล้ว ส่วนสนามนี้ก็สิบสาม
สามสอง
โยกอีกทีขึ้นทันทีโอ้โห
ขอนแก่นได้แต้มเปลี่ยนส่ง
โอ้นี่ไม่ข้ามเอาแล้วครับแต้มเดียว ในสนามหนึ่งนะครับตอนนี้สีชาสิบสี่สิบนะครับ
พร้อมครับ
แต้มเดียวเกมไม่เกมครับมาดู
สอง สี่
ถ้าได้นี่ก็คงจะ เป็นแชมป์ ในปีนี้ครับปีแรก
น้องออยแต้มเปลี่ยนส่ง
ฝ่ายแล้วครับยก เกมครับ ผลปรากฏว่าทีมศรีมหาราชาครับคว้าแชมป์
พร้อมครับ สี่ สาม
โอ้เป็นแชมป์ในปีนี้ครับศรีมหาราชาในรุ่นยุวชนสิบสามปี
น้องออยแต้มเปลี่ยนส่ง
แล้วก็ถึงขอนแก่นก็ได้รองแชมป์นะครับ รอรับรางวัลนะครับ รับรางวัลพร้อมกันแป๊บเดียวเสร็จไม่มีกล่าวอะไรครับรับรางวัลอย่างเดียวเรามาตัดภาพมาที่สนามสอง
สี่เท่า
ชาวบอลน้อยครับสี่เท่าปั่นไปไม่ข้าม
ถึงขอนแก่นได้แต้มเปลี่ยนส่ง
ต้องมาดูครับมันจะเป็นหนังยาวหนังชีวิตหรือเปล่าต้องมาดูกัน
ห้า สี่
ถึงขอนแก่นเสิร์ฟ ไปแล้วครับมา
น้องออยแต้มเปลี่ยนส่ง
สนามหนึ่งนี่ต้องเอาเนตขึ้นใช่ไหมครับเพราะว่าเป็นรุ่นห้าสิบต่อไปเชิญครับเชิญ
ห้าเท่า
ห้าเท่าครับ ไปแล้วครับปั่นไปโอ้โหปั่นดียังยกได้กล้วยขึ้นทันที
ถึงขอนแก่นได้แต้มเปลี่ยนส่ง
เปลี่ยนเสิร์ฟครับ
หกห้า
เหมือนกันได้เสิร์ฟครับ มาแล้วยกทีหนึ่ง ยกอีกที เก่งขึ้นโอ้โหฝังเหมือนกันครับ
จังหวะแต้มเปลี่ยนส่ง
เป็นหกเท่าแล้วครับหนีกันไม่ออกแล้วครับ เรียกว่าหายใจรดต้นคอสูสีเหลือเกิน หมายเสิร์ฟครับ
ผมครับ หกเท่า
ไปยกทีหนึ่งโน้ตยกขึ้นมาเจ้ากล้วยขึ้นทันทีครับโอ้โหลูกนี้
ออกจังหวะแต้ม
ออกครับ
เปลี่ยนส่ง
ขยับนำเป็นเจ็ดหก
ผมครับ หก เจ็ด
ได้เสิร์ฟครับ ยกทีหนึ่งยกอีกทีหนึ่งลูกนี้ขึ้นทันทีโอ้โหนี่ครับ
จังหวะแต้มเปลี่ยนส่ง
แม่ เรียกว่าเหลือกินเหลือใช้เลยครับลูกนี้ครับ แกเห็นเพื่อนมาฝั่งนี้กันนู่นครับถีบไปฝั่งนู้นเลย เป็นแปดหกแล้วครับ
ผมครับ แปดหก
ในเสิร์ฟครับ เจ้าเก่ง เสิร์ฟไป แม่เก็บไม่ได้อ่าแล้วแต้มเริ่มขยับแล้วเป็นเก้าหกแล้วครับ
จังหวะแต้มเปลี่ยนส่ง
ในสนามหนึ่งเชิญห้าสิบนะครับ
พร้อมครับ
เป็นรายการสุดท้าย
หก
ของวันนี้นะครับ
เก้า
มาดู ได้เสิร์ฟครับยกทีหนึ่งยกอีกทีหนึ่งเจ้าเก่งขึ้นทันทีโอ้โห
จังหวะแต้มเปลี่ยนส่ง
ดูแกนี่เหมือน เรี่ยวแรงบางทีมันจะหมดครับแต่ไม่หมดนะครับ ดูท่าทางนี่นะไปได้เรื่อยๆถึงขอนแก่นต้องขอเวลานอกอีกแล้ว
เปลี่ยนครับ ถึงแข่งคาร์นอก
ก็ ปีนี้นะครับเราจัดเป็นปีแรกที่สนามกีฬาแต่ก่อนนี้เราจะจัดอยู่ที่เทศกาลงานไหมนะครับ ปีนี้ก็ มีอุปสรรค
เปลี่ยนแล้วนะครับ
อ่าก็คือ
นักกีฬาสนาม
เรื่องงบประมาณเรื่องหลายๆอย่างนะครับเลยไม่ได้จัดที่งานไหมเราก็มาจัดที่นี่ปีหน้าฟ้าใหม่ก็คอยดูนะครับอาจจะมีทั้งงานไหมทั้งที่นี่นะครับอาจจะเป็นคนทัวร์ คนละทัวร์นาเมนต์นะครับ
พร้อมครับ
ต้องดูการตอบรับของนักตะกร้อแล้วก็แฟนตะกร้อ
สิบ หก
เอาละครับมาดู ปั่นไปแล้วยกขึ้นมาทีหนึ่งยกอีกทีกล้วยขึ้นทันทีโอ้โห
ถึงจะได้แต้ม
แม่ไม่ได้ครับลูกนี้ลงพื้นไปแล้ว
เปลี่ยนส่ง
แม่ เอาเลยครับก็ยังถือว่าอยู่ในวิสัยที่ยัง เป็นไปได้ทั้งหมดนะครับแต้มอยู่ที่เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบ ได้แต้ม สิบเอ็ดเจ็ด ถึงจะได้แต้ม พร้อมครับ แปดสิบเอ็ด ดี ได้แต้ม เปลี่ยนส่ง สิบสองแปด สิบเอ็ดแต้มเปลี่ยนส่ง พร้อมครับ แปดสิบสาม หนึ่งเอาแต้มเปลี่ยนส่ง อีกแต้มเดียวเกม สิบสี่แปด ขอนแก่นได้แต้มเชิญส่ง
อยู่เกมเดียวนะฮะ
เก้าสิบสี่ คะแนนได้แต้มสิบห้าเก้าเกมนักกีฬาเส้นหลังสรุปผลการแข่งขันน้องออยบึงกาฬชนะ สองต่อศูนย์เซตสะบัดมือครับ